สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดแห่งการพักผ่อน หรืออีกชื่อหนึ่งที่เป็นทางการคือตลาดโอ๊ะป่อยกับผัดไทย signature ของที่นี่นะคะ นั่งทานผัดไทยริมน้ำตก ฟังเสียงน้ำ นี่คือทางเข้าตลาดโอ๊ะป่อยของเรานะคะ วันนี้เรามากันช่วงบ่าย บ่ายคอยนะคะ ของเสาร์อาทิตย์ก่อนวันแม่ ซึ่งคนเยอะมากนะคะ หาที่จอดรถเดินกัน หนึ่งถึงสอง กิโล กันเลยทีเดียวนะคะ
I recall to come up.
นี่เรา กำลังเทส
I was on the field with the runners.
ตลาดกัน พอเรา จับปุ๊บอีก
Was on the winning team, we was getting cream, skimming on the surface with the fancy schemes, could have seen.
คนก็จะร้องว่า โอ๊ะป่อย <laughs> นะคะบรรยากาศก็จะ เป็นของพื้นบ้านของชาวพื้นที่
It all did a number. I'm a winner, boy, better run up.
แห่งนี้นะคะ เป็น เขาว่ากันว่าเป็น
Was swimming in my dreams, I was gaining steam, rekindling the hype, just doing my thing.
ชาวกะเหรี่ยงนะคะ เราก็จะได้กิน เมนูแปลกๆนะ คะรสชาติดีราคา ไม่แพงค่ะ
I was in the slumber,
สนนราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ห้าบาทต่อเมนูนะคะ
shooting all my shots with the jumper.
เราก็เดิน
My crew abandoned me like I was tumbleweed.
ตลาดกันด้วยความ
I'm out with the old.
เพลิดเพลินดีกว่า คุณยายคุณย่าก็ได้มาตลาดที่เขานั่งดู YouTube อยู่ทุกวัน วันนี้เขาก็ได้มาตลาดตามสมปรารถนาแล้วนะคะ ก็คือตลาดโอ๊ะป่อย เราพามายามบ่ายก่อนเนาะ เพราะตอนเช้าก็จะเป็น signature อีกก็คือการมาตักบาตรพระลอยแพนะคะ พระร่องแพมาตักบาตร ความพิถีพิถันของตลาดนี้ค่อนข้างสูงมากๆนะคะ เป็นส่วนตัวชอบมากนะคะ กับแบบงานหัตถกรรมงานฝีมือของคนที่นี่